สำหรับเดือนพฤษภาคมนะฮะในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ของเราก็จะมีโรคที่เฝ้าระวังที่น่าสนใจนะครับก็จะมีไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออกนะครับ ส่วนปอดอักเสบและอาหารเป็นพิษเนี่ยนี่ก็เป็นโรคที่เฝ้าระวังอยู่ครับเพียงแต่ว่าปอดอักเสบเนี่ยมันรวมอยู่หลายกลุ่ม รวมทั้งไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะกลายเป็นโรคปอดอักเสบได้นะครับรวมทั้งโควิดก็เหมือนกันนะฮะนั้นก็เราจะไปเน้นที่ไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออกนะครับ สถานการณ์ที่จะลงไปในเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะครับ ในประเทศไทยตอนนี้สถานการณ์ก็อยู่ที่อัตราป่วยประมาณ 204 นะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 8 ราย อัตราป่วยตายอยู่ที่ 0.6 สำหรับอุตรดิตถ์เรานะครับอยู่อันดับที่ 22 ของประเทศก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างสูงนะครับอัตราป่วยก็ 246 สูงกว่าระดับประเทศนะครับแต่ว่ายังไม่มีเสียชีวิตนะครับ อันนี้เป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็จะมีอำเภอที่อยู่สูงเป็นอันดับหนึ่งก็จะเป็นอำเภอพิชัยครับรองมาอำเภอท่าปลาแล้วก็อำเภอตรอน ส่วนใหญ่จะพบในเด็กอายุ 5-9 ปีแล้วก็อยู่ในวัยที่ยังเด็กนะภูมิต้านทานยังค่อนข้างน้อยนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ นะครับถ้าดูกราฟในช่องข้างล่างนะจะเห็นว่าอันบนเนี่ยกราฟเส้นบนเนี่ยจะเป็นสถานการณ์จริงส่วนสีฟ้านะจะเป็นสถานการณ์ที่จำลองไว้ว่าในปีนี้นะครับประมาณเดือนกันยายนจะมีอัตราการป่วยที่สูงแต่ของเราเนี่ยในช่วงเดือนนี้ก็จะมาแตะๆกับตัวที่คาดการณ์นะก็ถือว่ามีการควบคุมป้องกันได้แต่ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนกันยาซึ่งเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับโดย เชิญท่านผู้ราชการจังหวัดนะเป็นพรีเซนเตอร์นะมุ่งเน้นนะฮะการป้องกันในส่วนที่เป็น ในโรคไข้หวัดใหญ่กลุ่มเสี่ยงนะฮะใน7กลุ่มเสี่ยงซึ่งเรามีวัคซีนให้ฟรีนะครับประมาณ 38,000 โดสแต่ว่ากลุ่มอื่นนะฮะที่ยังไม่ใช่กลุ่ม 60 ปีขึ้นไปนะครับไม่ใช่กลุ่มก็ต้องไปฉีดเองนะครับก็ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับประเภท 4 สายพันธุ์แต่ที่เราได้มาเนี่ยเป็นประเภท 3 สายพันธุ์นะครับ สำหรับไข้เลือดออกนะฮะตอนการประเทศก็มีเสียชีวิตไปแล้ว 30 รายนะครับอัตราป่วยอยู่ที่ 44.49 อุตรดิตถ์เรานี่ต้องถือว่าตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของเขตไปแล้วนะครับเป็นอันดับที่ 31 ของประเทศครับชีวิตเป็น 1 ราย นะครับ สถานการณ์ถ้าดูจากกราฟนะฮะตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆในช่วง 3 เดือนหลังของเราเนี่ยตัว กราฟเส้นเนี่ยมันไม่กระดกแล้วนะครับมันเริ่มลดลงแสดงว่าทุกอำเภอเนี่ยให้การ ดูแลควบคุมเป็นอย่างดีนะครับสถานการณ์ก็เริ่มลดลงนะครับแต่ว่ายังต้องระมัดระวังเพิ่มก็ยังมีน้ำป่าและฟ้าผ่านะครับ สำหรับการป้องกันโรคไข้เลือดออกนะเราจะเน้นเช่นเดียวกันนะว่าจะพบในกลุ่มอายุเด็กนักเรียนนะครับก็เน้นในโรงเรียนนะครับป้องกันยุงกัดป้องกันยุงเกิดเฝ้าระวังผู้ป่วยแล้วก็แจ้งเมื่อพบแพทย์นะครับเมื่อพบผู้ป่วยก็ต้องดำเนินการเฝ้าระวังควบคุมทันทีนะครับ นี้ในเดือนมิถุนายนนะครับที่เราควรจะต้องเฝ้าระวังนอกจากปอดอักเสบนะและไข้เลือดออกแล้วเนี่ยติดต่อโดยยุงนะก็มีโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะซึ่งยังมีในอุตรดิตถ์อันนี้จะมีความเสี่ยงกับหญิงตั้งครรภ์เนื่องจากว่าในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเป็นติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยมีศีรษะเล็กและก็พัฒนาการล่าช้า นะครับก็ยังพบอยู่นะครับในอุตรดิตถ์แต่ว่าไม่มากครับแต่ยังเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากว่าเป็นโรคที่ นำโดยยุงเช่นเดียวกันนะครับเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ อีก2โรคนะครับที่มากับน้ำนะฮะก็มีโรคเมลออยโดซิสนะครับแล้วก็โรคฉี่หนูซึ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าทำให้เป็นสาเหตุการตายได้ติดต่อโดยมีน้ำขังนะฮะแล้วก็มีโรคมีฉี่หนูเนี่ยซึ่งเป็นโรคเลปโตสไปโรซิสเนี่ยอยู่ในน้ำก็มีการติดเชื้อผ่านแผลในเท้าหรือ ผิวหนังได้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่อง2โรคนี้ในช่วงของฝนตกน้ำท่วมนะครับ สำหรับไวรัสโคโรนาในช่วงนี้นะครับกราฟเส้นนะครับก็จะเห็นว่ายังมีติดเชื้อแต่ว่าไม่เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้แล้วครับอัตราตายก็น้อยลงนะครับแสดงว่าติดเชื้อแต่ไม่รุนแรงมากนะครับ สำหรับอุตรดิตถ์นะครับสถานการณ์ถ้าดูตัวกราฟเส้นก็จะเห็นว่าของเราลดลงมาในช่วงนี้แล้วนะครับมีผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับ2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไม่มีเสียชีวิตนะครับก็แนวโน้มลดลงก็คง stable อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับไวรัสโคโรนานะครับ นี่จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายสัปดาห์เทียบกับปี66กับ67นะครับ67ก็จะลดน้อยลงเมื่อเทียบกับปี66นะครับอัตรา ตายก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังเน้นนะฮะในผู้สูงอายุนะครับในกลุ่มที่ต้องทำเรื่องของ DMHTT นะครับก็เฝ้าระวังเรื่องของโควิดนะครับ มีข้อแนะนำครับถ้าเป็นช่วงนี้เนื่องจากว่าไม่ค่อยรุนแรงมากนะครับก็มีหลายท่านก็ยังทานยาโมลนูพิราเวียอยู่ก็ยังได้นะครับแต่ก็แนะนำว่าผู้ป่วยโควิดก็ฟ้าทลายโจรได้นะครับทาน5วันถ้าเป็นไม่รุนแรงนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็แนะนำให้คล้ายๆไข้หวัดใหญ่เหมือนกันนะครับโควิดไข้หวัดใหญ่เนี่ยป้องกัน DMHTT เหมือนกัน ครับก็เป็นความพลาดนะครับท่านกรุณาเป็นพรีเซนเตอร์ตลอดนะครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นที่เครื่องต้องให้สิทธิพิเศษฉีดวัคซีนฟรีนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไปฉีดแล้วไปฉีดแล้ว ครับ ต่อไปอุตุครับ